เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว
ตั้งแต่ใช้เพียวนี่คือทุกอย่างก็จบไป ก็ดีอะนะ ดีแล้วก็ต้องบอกว่าดีไง ใช้คำว่าเหลือเชื่อพอฉีดไปสักอาทิตย์หนึ่งอะเรามองแล้วเฮ้ยมันเขียวอะไรขนาดนี้เฮ้ยทำไมของเขาเหลืองทำไมเราเขียวมันเปรียบเทียบได้ปุ๋ยนี่เกือบจะไม่ต้องใส่เลยปะ ตั้งแต่ใช้เพียวนี่คือทุกอย่างก็จบไปผมเคยใช้สารเคมีโอ้โห หน้าตาดูไม่ได้เลยมันแสบแต่พอมาใช้นี่ว่าเหมือนได้ไงคลองตักน้ำใส่แล้วก็เอาเพียวผงนะใส่ซองหนึ่งได้100 ลิตรแล้วก็ใส่2 ซองแล้วก็ฉีดไปปลาอยู่หัวเรือ ลุงอยู่ท้ายเรือใช่ป่ะก็ฉีดไปที่สบายๆ ต้องให้เขาลองดูนะลองกับตัวเราเองว่าฉีดแล้วมันเป็นยังไงไอ้นี่เราลองแล้วว่าดีเราก็อยากบอกต่อนะทีแรกเราก็ไม่เชื่อหรอกพืชเล็กๆเฮ้ยพืชใหญ่ๆจะใช้ได้เลยพอมาใช้แล้วมันจริงนะใช้ได้ใช้ได้ถ้าลองแล้วต่อไปอะเลย เท่าไหร่เขาก็ซื้อ